สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คนแรมทางไม่ได้แรมทางนะครับ เป็นวันหยุดยาว แต่ว่าเราถือโอกาสนี้พักผ่อนนะครับ แล้วก็ดูแลบ้าน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมปลูก ดอกยี่เข่งครับ ดอกยี่เข่งเนี่ยครับน้องก็จะสวยมาก ที่ผมได้มานะครับ พี่เขาที่บ้านพี่เขาจะออกดอกปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับ แต่พอมาอยู่บ้านเราน้องก็จะออกดอกทั้งปี ซึ่งผมเห็นว่าสวยมาก วันนี้ก็เลยจะพา ท่านผู้ชมปลูกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าวิธีปลูกที่ถูกต้องเขาปลูกยังไงสำหรับผมก็คือตัดกิ่งมาตัดปักชำเท่านั้นเองครับ ง่ายๆนะครับ แล้วน้องก็จะเติบโตเลยนะครับ แต่ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ผมก็จะปลูกผมอย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ออกดอกทั้งปีนะครับ สวยมาก เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมเดินชม นะครับ เดินชม วันนี้เราไม่แรมทางเราหยุดดูแลบ้านนะครับ เดี๋ยว มีเวลาเราก็จะพาท่านผู้ชม ไป แรมทางอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมไปเดินดู สวนของคนแรมทางนะครับเผื่อ ท่านผู้ชมจะได้ไอเดีย ครับผมก็ได้จากการเดินทางนะครับ เห็นนู่นเห็นนี่ก็เก็บมาปลูกที่บ้าน วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมทำสวน เล่นๆสนุกๆที่บ้านนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมชมตั้งแต่รั้วบ้านเลยนะครับรั้วบ้านนี้ผมจะปลูก ผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับมะขามเปรี้ยว นะครับเก็บยอดนะครับเก็บยอดกิน อันนี้ก็จะเป็นกระถินริมรั้ว นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นผักเล็มเค็ดเป็นผักพื้นถิ่นนะครับเป็นผักพื้นบ้าน ยอดของเขานี่ จะ เก็บไปนึ่งไปลวก นะครับเป็นเครื่องเคียงนะครับกับน้ำพริกอร่อยมากนะครับหรือท่านที่ กินกบนะครับนึ่งใส่กบนี่อร่อยมากที่สุดเลยนะครับ พา ดูรั้วอันนี้เป็นขี้เหล็กนะครับกำลังทอดยอดสวยเชียวครับ สวยเชียวนะครับเป็นขี้เหล็ก นะครับเป็นผักเม็ก อันนี้เป็นน้อยนานะครับ น้อยนาขี้เหล็กผักเม็กกำลังทอดยอดสวยนะครับ ใบมะขามใบมะตูมนะครับใบมะตูม ใบมะตูม นะครับ เป็นเครื่องเคียง กินกับลาบนะครับอร่อยมาก ผมจะพาท่านผู้ชมเดินชมตั้งแต่หน้าบ้านเข้าไป ครับ วันนี้คนแรมทางหยุดดูแลบ้านนะครับหยุดปลูกดอกยี่เข่งนะครับ นี่คือดอกยี่เข่งนะครับสวยมากนะครับดอกยี่เข่งสวยมาก ครับสวยมาก กำลังแทงช่อเล็กๆนะครับ สวยมากออกดอกทั้งปีครับพอมาอยู่กับผมนี่ออกดอกทั้งปีเลยครับไม่แน่ใจว่าแต่เดิมนี่ออกดอกทั้งปีหรือเปล่า อันนี้เป็นกาแฟครับพันธุ์อาราบิก้านะครับกำลัง ออกลูกนะครับกำลังออกลูก นะครับผมปลูกไว้ประมาณ 20-30 ต้นเอาไว้กินในครัวเรือนนะครับ ผมก็จะปลูกไม้ดอกไม้ประดับแซมกันไปกับไม้กินได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชวนชมเดิมทีเป็นพันธุ์แท้นะครับแต่เนื่องจากว่า เรา ไม่ได้ไปใส่ใจเขามากนักนะเขาผสมพันธุ์กันเองตอนนี้เป็นพันธุ์ทางนะครับไม่ใช่พันธุ์แท้ นี่เป็นอินทวา นะครับเป็นอินทวาไม้ดอก ให้กลิ่นหอมนะครับ มะละกอนะครับมะละกอตรงโคนมะละกอนี่เราปลูกใส่ท่อมะละกอต้นนี้เป็นมะละกอกิ่งตอนที่เพื่อนให้มานะครับ แล้วก็จะปลูกพริกนะครับปลูกพริกปลูกไปทุกที่ครับปลูกแซมๆต้นไม้ไป มะเดื่อต้นนี้นะครับต้นนี้จะเป็นพันธุ์ปักใต้ที่ ลูกเล็กๆเยอะๆนะครับดกๆนะครับต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นมะเดื่อผมจำชื่อพันธุ์ไม่ได้ที่เพิ่งได้มาเพิ่งปลูกลงนะครับปลูกอันนี้เป็นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโด เดิมที เราปลูกต้นเดียวอยู่ข้างในนะครับต้นใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดู พอดีเขาให้ดอกไป 2-3 รอบแต่ว่าไม่ติดลูกนะครับมีคนแนะนำว่ามันต้องปลูกมากกว่าต้นหนึ่ง นะครับก็เลยหามาปลูกเพิ่มนะครับอันนี้มะพร้าวพื้นบ้านนะครับไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอม นะครับมะพร้าว อันนี้มะกรูดนะครับมะกรูด ปลูกแซมกันไปนะครับ อันนี้ผักกามเป็นผักพื้นบ้านนะครับแต่ตอนนี้ใบร่วงไม่แน่ใจว่า เป็น อะไรเขาหรือเปล่านะครับ ผักกามนี่ยอดกับดอกนี่เขาจะเอาไปทำ ผักดองนะครับเหมือนกับส้มผักเสี้ยนนะครับอร่อยมากนะครับของคน พื้นบ้านเขาจะชอบมากนะครับหากินยากมากนะครับเป็นไม้หายากผักกุ่มผักกามนี่ครับหากินยากที่บ้านมีทั้งผักกุ่มและผักกาม นี่ก็เป็นมะละกอนะครับมะละกอ ครับอินทวา ผักแป้นนะครับผักแป้นกินกับผัดไทยนะครับอร่อยมากนะครับอันนี้เป็นชวนชมที่เราหว่านเมล็ดนะครับที่เราหว่านเมล็ดนะครับขยายพันธุ์ผมขยายพันธุ์อย่างนี้แหละครับเขาก็เลยกลายเป็นพันธุ์ทางนี่เขาผสมกันเองนะครับ ข้างบนก็เป็นเกาลัดเกาลัดนี่ให้ผลผลิตมา 2-3 ปีแล้วนะครับเก็บไป2รอบแล้วนะครับเดิมทีเนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องการที่จะทำกินเขาว่าจะทำยังไงนะครับตอนนี้เห็น ญาติๆนะครับเขาไปต้มนะครับเขาไปต้มก็อร่อยเหมือนกันนะครับอร่อยเหมือนกันกับที่เราไปคั่ว ครับที่ท่านเห็นนี่เป็นไม้พื้นเมืองนะครับเป็นลูกค้อนะครับเป็นลูกค้อ หมากค้อนะครับ ลูกก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับรสเปรี้ยว นะครับ ส่วนทางนี้ นะครับก็จะเป็นสมอครับก็จะเป็นสมอต้นนี้ ให้ผลผลิตทั้งปีนะครับอาจจะเพราะว่าเราขุดสระข้างเขาแล้วก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับด้านล่าง ทำให้เขาได้น้ำได้ปุ๋ยเขาเลยออก ให้ผลผลิตทั้งปีนะครับ อันนี้ที่เราปลูก ยี่เข่งเมื่อสักครู่นะครับในกระถางอื่นๆก็จะเป็น พวกผักสวนครัวรั้วกินได้อันนี้ก็ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับก็จะเทพื้นเทเองนะครับทำเองที่ท่านเห็นเป็นหินเกล็ดอยู่นี้นะครับเพื่อให้ มีช่องระบายอากาศให้ต้นไม้เขาได้หายใจบ้างนะครับ ก็จะปลูกพริกปลูกอะไรแซมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้แซมกันไปกับ ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับก็จะแซมกันไป นะครับ อันนี้ก็เป็นมะกอกต้นนี้ไม่ให้โตนะครับกินยอดเขานะครับตัดเรื่อยๆเพื่อกินยอด นะครับตรงข้างล่างเราก็จะขุดสระนะครับก็ขุดสระพื้นที่ที่ขุดสระเพราะว่าเป็นดินดากนะครับทางนี้เรียกดินดากคือดินเหนียวภายในภาษากลางนะครับเป็นดินเหนียวปลูกอะไรไม่ได้เลยนะครับเราก็เลยขุดเป็นสระนะครับขุดเป็นสระ ซึ่งขุดไปได้ไม่เยอะนะครับขุดไปได้แค่ประมาณ2เมตรกว่าๆนะครับก็ไปเจอหินศิลาแลงนะครับขุดต่อไม่ได้นะครับ ก็เก็บกักน้ำได้ตลอดปีแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลานะครับ เราเลี้ยงปลาไว้หลายประเภทนะครับมีทั้งปลาธรรมชาติและปลาที่เราเลี้ยงที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นสวายมั่งปลาดุก บิ๊กอุยมั่ง ปลากระโฮบ้างนะครับจริงๆเราเลี้ยงทุกปลาครับเราเลี้ยงทุกปลาแล้วก็ ปลาธรรมชาติเดี๋ยวธรรมชาติก็จะมาจากทุ่งนานู้นนะครับโดยเขาจะเข้ามาด้านข้างที่เราปลูกผัก ปลูกรั้วกินได้ตรงนี้นะครับตรงมุมนี้เขาจะเป็นทางขึ้นลงของปลาธรรมชาตินะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับต้นริมสุดนั้นก็เป็นหมากไม้นะครับเป็นไม้โบราณเฉพาะถิ่นนะครับต้นเหมือนพุทรา ลูกก็จะเหมือนพุทราแต่ลูกจะเล็กลงนิดนึงเขาเรียกหมากไม้ตรงนี้เราปลูกเพกา นะครับปลูกไม้ดอกไม้ประดับแซมนะครับ นี่เป็นแก้วมังกรครับผมมีกระถิน นะครับ แก้วมังกร อันนี้คือไม้พื้นเมืองนะครับเป็นไม้เถา นะเรียกว่าหมากตังบี้นะครับ ลูก เหนียวเหนียวหน่อยนึงนะครับจะเป็นยางๆนะครับลูกที่สุกแล้วกินลูกสุกนะครับเป็นไม้ผลกินได้นะครับผมจะพาเดินดูรอบๆสระนะครับ รอบๆสระน้ำ อันนี้เป็นต้นเสี้ยวกินดอกกินใบนะครับต้นเสี้ยวนะครับ ละมุด มะละกอ มะยงชิดครับ มะยงชิด ละมุดอันนี้เป็นคอกไก่นะครับเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับเพลินๆ นะครับข้างในก็จะเป็นละมุดปนกับมะยงชิด นะครับ อยู่ตรงกลางๆนี่จะเป็นลูกจันทร์ด้วยไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ลูกจันทร์ที่เป็นไม้พื้นบ้านที่ลูกสุกแล้วสีเหลืองๆมีกลิ่นหอมนะครับไม่ทราบว่า ท่านจะมองเข้าไปทะลุหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันปลูกแซมกัน ที่เห็นเป็นเถาๆเป็นต้นๆเถาๆนี้นะครับเป็นนมแมวหรือกล้วยน้อยนะครับ ที่ให้ดอกหอมๆในยามเย็นๆนะครับ ให้ดอกหอมในยามเย็นๆอันนี้เป็นมะขามหวาน นะครับแต่เราปลูก เพาะเม็ดนะครับก็เลยอาจจะกลายพันธุ์นิดนึง มะพร้าวนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับดินที่นี่เป็นดินเหนียวนะครับเขา เลยไม่ค่อยงามอันนี้10 กว่าปีแล้วนะครับได้แค่นี้ นะครับกอไผ่อันนี้ให้ผลผลิตแล้วครับปลูกไม่กี่ปีให้ผลผลิต เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับที่นี่ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับใช้ปุ๋ยคอกล้วนๆนะครับ ไม่มีสารเคมี นะครับทำให้ พืชผลผลิตของเราค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตช้านะครับเพราะเรา ไม่ได้ให้ปุ๋ยเคมี ก็ไม่ให้นะครับให้แต่ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ขี้หมู นะครับ ปุ๋ยคอกล้วนๆ ครับ ขอบสระด้านนี้ก็จะเป็นมะพร้าว นะครับ มะพร้าวน้ำหอม นะครับอันนี้10 กว่าปีแล้วนะครับยังไม่ให้ผลผลิตนะครับก็ไม่ได้เป็นไรนะครับเราก็ปลูกไปเรื่อยๆ ครับปลูกเพื่อความเพลิดเพลิน ครับ นี่เป็นสะเดาดำนะครับเราเห็นว่ามันแปลกดีนะครับเป็นสะเดาเป็นสีดำ ก็เลยปลูกไว้ประดับบ้าน ดอกจานครับดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้ง สีแดงแต้มแต่งพื้นดินอีสานนะครับปลูกสลับกันกับเพกานะครับดอกจานหลายต้นนะครับ น้อยหนาลำไย มะม่วงพื้นบ้าน นะครับ อันนี้เป็นไม้หายากของอีสานครับต้นตะไคร้นะครับอันนี้บรรยายลำบากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไว้มีหมากมีผลนี้จะให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่าแม้แต่คนอีสานบางทีก็จะไม่รู้จักนะครับต้นตะไคร้นี้นะครับ เป็นไม้ผลกินได้นะครับ อันนี้มะม่วงหิมพานต์ นะครับ ฝรั่ง นะครับ ปีนี้ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรให้นะครับเขาเลย ยังไม่ให้หมากให้ผล ครับ อันนี้มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับที่อันนี้เป็นพันธุ์โค้งนะครับส่วนถัดไปก็จะเป็นพันธุ์ตรง สะเดานะครับต้นนี้ให้ดอกมาหลายปีแล้วนะครับอันนี้ก็เรากำลังปลูกบวบครับกำลังปลูกบวบ เพิ่งปลูกนะครับแต่ว่า หอยทากรบกวนเหลือเกินนะครับ แล้วก็อันนี้รู้สึกจะไม่ได้ผล มะเขือเทศพันธุ์ราชินีนะครับก็ดูแลไม่ทั่วถึงแต่พันโค้งผมก็จะเทพื้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเทเองนะครับมีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำไปเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้เดินทางไปไหนแล้วก็ อยู่บ้านแล้วก็ดูแลสวนในบ้านของเรานะครับเทพื้นตกแต่งทำเองทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง ลำไยนะครับรอบๆลานนี้ก็จะเป็น ไม้ผล นะครับ แล้วตรงที่ท่านเห็นเขียวๆนั้นนะครับก็จะเป็นแคนานะครับ ถัดไปก็จะเป็นกลุ่มของ ต้นไผ่นะครับกอไผ่นะครับหลายหลายต้นนะครับตอนนี้กำลังให้ผลผลิตเต็มเลย ส่วนทางนี้ก็จะเป็น มะม่วง นะครับมะม่วงพื้นบ้านนะครับต้นนี้ทางบ้านเขาเรียกมะม่วงกระสอหรือมะม่วงน้อยก็แล้วแต่ นะครับ แล้วปลูกตะโกแซมด้วยนะครับปลูกตะโกตั้งใจให้มันโตเพื่อกินลูกนะครับกินลูกตะโก นะครับทางโน้นก็จะเป็น สะเดานะครับเป็นสะเดา เป็นผักหวานนะครับเป็นผักหวานป่านะครับที่นี่มีผักหวานป่าหลายสิบต้นนะครับ กินไม่ทันนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้มันมียอดตลอดทั้งปีก็รูดใบนะครับผักหวานป่านี่ยิ่งเด็ดยิ่งให้ยอดตลอดทั้งปีนะครับ ข้างในก็จะเป็นละมุดครับ ละมุดที่ต้องปลูกไว้หลายๆต้นนะครับไม่งั้นไม่เพียงพอต่อการกินการบริโภค นะครับ ข้างในนี้นะครับจะเป็นหมากแงวนะครับ ที่ข้างๆเหนือต้นละมุดขึ้นไปนี่ก็เป็นหมากแงวเป็นไม้พื้นบ้านนะครับลูกมันจะคล้ายๆกับลิ้นจี่นะครับแต่มีรสเปรี้ยว ต้นสูงนู้นนะครับเป็นพยอมนะครับพยอมที่ดอกหอมๆนะครับ พยอมหอมหวานเมื่อไหร่จะบานนะดอกพยอมนะครับอันนั้นเป็นพยอม นะครับ ทางนี้เราเดินเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นพวกมะยงชิด นะครับ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นชาฮกเกี้ยนแม่บ้านเขาชอบชาฮกเกี้ยนนะครับเขาอยากปลูกทำเป็นรั้วบ้าน แต่ผมเห็นว่ามันกินไม่ได้แต่ในเมื่อเขาชอบก็เลยมาทำเป็นรั้วให้เขาข้างใน นะครับ อันนี้ครับแม่บ้านเขาก็ชอบอีกละชิงช้านะครับอันนี้ทำเองนะครับทำเองแต่ตอนยกเนี่ย ยกขึ้นเนี่ยต้องให้ เพื่อนพ้องน้องพี่มาช่วยยกที่อยู่บนเหนือชิงช้านะครับที่เลื้อยอยู่ก็คือ หมากหลอดนะครับหมากหลอดเป็นไม้เถารสเปรี้ยวๆนะครับเป็นไม้ พื้นเมืองนะครับ แล้วก็ที่แซมอยู่ปนกันนั้นก็คือพวงครามนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะครับออกดอกไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับ ส่วนถัดไปนู้นถัดไปที่เห็นนี้นะครับก็จะเป็นลำดวนลำดวนที่เป็นลำดวนสีเหลืองนะครับลำดวนสีแดงผมยังหาต้นพันธุ์เขาไม่ได้ นะครับ เชอรี่นะครับเชอรี่เพิ่งให้ผลไปนะครับเพิ่งหยุดนะครับเขาเพิ่งพักตัวนะครับอีกสักพักก็คงจะขึ้นใหม่อันนี้ดกมาก กินไม่ทันนะครับ ข้างล่างเป็นกาแฟครับข้างล่างเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับ ตอนปลูกใหม่ๆเนี่ยให้ผลผลิตดีมากลูกโตมากนะครับ แต่พอ เชอรี่ไปคลุมเขาแล้วเขาไม่ให้ผลผลิตอีกเลยนะครับ อันนี้เป็นชำมะเลียงครับชำมะเลียงให้ผลมาหลายปีแล้วชำมะเลียง เราปลูกปนกันเหมือนกับอยู่ในป่านะครับเราเดินทางก็เห็นต้นไม้ในป่าเขาขึ้นกัน เบียดเสียดยัดเยียดกันก็ไม่เห็นเขาทะเลาะกัน ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องจัด แถวว่าห่างกัน3 เมตร4 เมตร5 เมตรเขาก็ให้ผลผลิตเราก็เลยลองทำที่บ้านนะครับซึ่งก็ได้ผลดี ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ชมนาทนะครับดอกหอมมากเหมือนใบเตยนะครับ ดอกหอมมาก วันนี้ไม่เห็นดอกเลยนะครับสงสัยเพิ่งหยุดให้ดอกไป อันนี้ ลำไยนะครับลำไยพันธุ์อีดอนะครับพันธุ์ที่บ้านจะปลูกพันธุ์อีดอนะครับเพราะเขาจะทนทานกว่า อันนี้หมากม่อนไข่นะครับเป็นไม้พื้นเมือง นะครับคล้ายๆกับมะม่วงนะครับแต่ว่าเนื้อจะไม่ใช่นะครับ เนื้อเขาจะเป็นขลุย นะครับขนุน นะครับ มะเฟืองนี่เป็นมะเฟืองหวานนะครับแนะนำท่านผู้ชมว่าอย่าปลูกนะครับลูกโตเท่ากำปั้นนะครับแต่ว่ารสชาติไม่มีซะเลยมะเฟืองที่อร่อยน่าจะเป็นมะเฟืองที่เขาเปรี้ยวพอสุกมาอมเปรี้ยวอมหวานนั่นแหละน่าจะอร่อยกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นลำดวนสีเหลืองเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้เป็นมะปราง นะครับที่แซมกันอยู่นี่เป็นมะปราง นะครับถัดขึ้นไปนู่น นะครับจะเป็นลูกว่าครับลูกว่ายักษ์นะครับ ลูกโตมากนะครับโตกว่าหัวแม่มือนะครับ มะยงชิด นะครับ น้อยนา ครับ ครับ นี่ง่าย นะครับอะโวคาโดต้นที่โตแล้วอย่างที่บอกนะครับออกดอกมา 2-3 รอบแล้วแต่ว่าเขาไม่ติดลูกนะครับ ก็เลยได้ซื้อต้นเล็กมาเพิ่มอันนี้กันเกลาท่านมาเป็นกันเกลา มาเป็นกันเกลาหอมให้ดอก เพิ่งร่วงนะครับตอนนี้กำลังเป็นเม็ดสีแดงๆ อันนี้หมากหาดหรือหมากหาบเป็นไม้พื้นเมือง นะครับเรามาดูมุมนี้กันครับมาดูเราเริ่มกันจาก มุมต้นลำดวนนี้นะครับ พื้นนี้เป็นอิฐนะครับผมเอาอิฐมาเรียงทำเองนะครับทำเอง เป็นการเรียงอิฐพื้นเรียงอิฐนะครับ ผมเรียกเขาว่าบันไดจักรวาลครับ อันนี้เป็นตะลิงปิงนะครับเพิ่งให้ผลผลิตไปนะครับกำลังฟื้นตัว นะครับกำลังฟื้นตัว นี่ก็เป็นสะเดา นะครับ สะเดา สะเดา นี้เป็นอย่างที่บอกนะครับเป็นไม้เถานะครับต้นนี้นะครับเป็นไม้เถา เรียกว่าหมากผีพ่วนนะครับ หมากผีพ่วนน่าเสิร์ชดูน่าจะเห็นในนะครับเป็น ไม้ผลที่ออกเป็นพวง นะครับมีเมล็ดเยอะๆแต่เป็นไม้ผลที่สุกแล้วจะเปรี้ยวหวานนิดๆนะครับเป็นไม้กินเปรี้ยว นะครับ อันนี้เป็น ชะม่วงนะครับชะม่วงที่นี่จะปลูกไว้เยอะมากนะครับมีทั้งต้นเตี้ยๆนะครับพวกนี้เป็นชะม่วงต้นเตี้ยๆเพื่อ เด็ดกินยอดเป็นเครื่องเคียงกับปลูกให้สูงๆนะครับเพื่อเป็นร่มเงาเพราะว่าเขาจะไม่ผลัดใบ ปกติไม้ที่สวนนี้นะครับจะเป็นไม้ป่าเต็งรังซึ่งจะผลัดใบในฤดูแล้งนะครับก็เลยเราพยายามปลูกไม้ที่เขาไม่ผลัดใบเช่นพวกต้นสน นะครับขึ้นมา ช่วยนะครับ อันนี้ต้น แมงดาต้นนะครับ อันนี้เป็นทับทิม นี่คือผักหวานป่านะครับผักหวานป่านี่เต็มเลยนะครับผักหวานป่า มีหลายสายพันธุ์นะครับผักหวานป่า แล้วก็ปลูกของเราไปเรื่อย นะครับ ปลูกให้เหมือนป่านี่แหละครับ ปลูกให้เหมือนป่า ก็พยายามเทพื้นเพื่อให้ดูแลข้างล่างได้ง่ายนะครับ มะละกอ นะครับมะขามเทศ นะครับยี่เข่ง น้อยนา นะครับที่บ้านกำลังปลูกยี่เข่งไว้เยอะๆเพราะดอกเขาสวยดี มะนาวครับมะนาวปลูกไปทั้งหมด5ต้นนะครับ ซึ่งให้ผลผลิตทั้งปีกินไม่ทันครับผม ครับ5ต้นนี้ก็กินไม่ทันแล้ว กินไม่ทัน มะนาว นะครับ ชบา บานบุรีแคระ ชบา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไรแต่ที่นี่เขาเรียกกันต้นผงชูรสนะครับเอาไว้ใส่ต้ม อาหารประเภทต้มนะครับพวกต้มยำหรือไม่ก็เอายอดและก็ดอกเขานะครับมานึ่งมาลวกจิ้มนะครับอร่อยมากเหมือนกัน นะครับ ผมพามาชมมุมนี้นะครับ อันนี้เป็นพริกไทยนะครับพริกไทยปลูกไว้ 4-5 ต้นอันนี้ก็กินไม่ทันเช่นเดียวกันนะครับพริกไทยผลผลิตของเขาอาจจะไม่ดีเหมือนปลูกขายนะครับเนื่องจากเรา ใช้ปุ๋ยคอกอย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็น ไม้ตระกูลเดียวกับมะนาวนะครับเป็นไม้พื้นเมืองนะครับ ถ้าลูกสมบูรณ์จริงๆเนี่ยเขาจะเท่ากับส้มโอเลยนะครับ เขาเรียกหมากเวอร์ครับหมากเวอร์ ครับ ชมมะนาวปลูกแซมๆกันไปกับพริกไทยนะครับ พริกไทยปลูกแซมๆกันไป นะครับนี่ก็พริกไทยครับ พริกไทย ครับ ก็มีผลผลิตที่ ลงเรือที่เก็บไม่หมดนะครับอยู่ ครับพริกไทย ครับพริกไทย ครับไม้ดอกไม้ประดับปนๆกันไป นี่ก็ผักหวานป่านะครับผมเอาเมล็ดมายัด ใส่เข้าไปในตอไม้อย่างนี้นะครับเขาก็ขึ้น ของเขานะครับเขาขึ้นของเขา นะครับ ครับผักหวานป่า พาท่านมาดูท่านผู้ชมมาดูนี่ครับผักสาบครับ เป็นผักพื้นเมืองหายากนะครับผักสาบ ยอดนะครับเก็บมา ลวกมานึ่งนะครับ ลูกมันเหมือนกันนะครับนี่ครับลูก เอามาลวกมาต้มมานึ่ง ลูกนี้ในตลาดขายกันลูกละ5 บาทนะครับ รสชาติจะออกขมนิดๆนะครับเป็น ผักพื้นบ้านนะครับเป็นผักพื้นบ้านหายากแล้วล่ะครับ ทางนี้ก็จะเป็นพลูนะครับ พลูปลูกไว้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่แถวนี้ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ที่ท่านยังเคี้ยวหมากอยู่นะครับพลูที่เขาจะเป็นพลูขาวซึ่งผู้เฒ่าก็จะชอบมากนะครับ ไปทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นชะมวงเป็นผักติ้ว เป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟ ครับ ก็ ผมพาท่านผู้ชมเดินชมบางส่วนนะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ เพราะเราปลูก คละคละกันไปนะครับทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นไม้หายากไม้ป่า ไม้พื้นบ้านไม้ประดับไม้ดอกแล้วก็ปลูกแซมๆกันไป นะครับปลูกแซมๆกันไป สำหรับวันหยุดวันนี้นะครับ เราก็พาท่านผู้ชมมาปลูก ต้นยี่เข่งนะครับ แล้วก็ชม สวนในบ้านนะครับ บางส่วนเล็กๆนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ ขออนุญาตกราบลาแล้วก็ส่งท่านผู้ชมทุกท่านณตรงนี้นะครับ เจอกันใน คลิปหน้านะครับ ซึ่งคงจะเป็นการเดินทาง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับผม